สวัสดีครับเพื่อนธรรมะออนไลน์ ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับพังเผยว่าอดอย่างชาย ตายอย่างเสือ นะหมายความ ในคำพังเผยนี้ว่าอย่างไรนะครับ คือหมายความว่าเราเป็นผู้ชาย เป็นลูกผู้ชาย เมื่อเจอปัญหาชีวิตการงานก็ดี อุปสรรคที่เราไม่คาดคิดถาโถมเข้ามาก็ดี นะ ลำบากลากแค้นมาก ก็ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรน เพื่อจะเอาต๊อกครอบครัวและ ตัวเรารอด เรามีบริวารก็คือลูก ครอบครัวพี่น้อง ดังนั้นเราจะทำอย่างไรในเมื่อเราเจอสภาพ สภาวะวิกฤตอย่างนี้นะ ก็จะต้องอดทน รู้จักหลบหลีก เอาตัวรอดให้ได้ ฉะนั้นเมื่อ ถึงเวลานั้นเนี่ย เราก็ต้องจะต้องมี ความอดทน หาทางหนีที่ไล่ให้รอดจากวิกฤตอันนี้ไปให้ได้ แล้วก็จะไม่ ขอร้องใครช่วยเหลือ เพราะการขอร้องใครช่วยเหลือเนี่ย เป็นประจำเนี่ยมันจะติดเป็นนิสัย ทั้งๆที่ตัวเรานี่มีความสามารถนะ แต่เราไม่ได้ใช้ความสามารถเราความอดทนเราเข้าไปกำกับ เวลาขัดสนเรื่องเงินทองก็ดีอะไรก็ดีก็จะขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง หรือไม่ก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้ก็จะเป็นนิสัย ไม่พอก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาหรือยืมพี่น้องยืมคนรู้จักหรือเงินนอกระบบอะไรก็แล้วแต่ เพื่อมาหล่อเลี้ยงครอบครัว เราจะต้องใช้ปัญญาว่าเวลาเนี้ยณเวลานี้เนี่ยที่เราลำบากเนี่ยมันมีทางไหนที่เราจะไปได้ ทางไหนที่เราจะพึ่งพาได้รอดอะไรเนี่ย ก็จะต้องมีปัญญาคิด นะ เพราะเราลูกผู้ชาย ก็ต้องดิ้นรน มีวิธีมีอะไร นั้นเพื่อเรามีความรอบคอบในชีวิต ของลูกผู้ชายเนี่ย มันก็จะมีสิ่งพวกนี้กำกับ แต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็จะพบกับความผิดหวัง นะ เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมาเลย นะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลย ฉะนั้น บุคคลที่เขารอดพ้นจาก ความลำบากได้ เพราะว่า เขามีปัญญา มีสติ กรองทุกอย่างเลย เขาก็จะประสบความสำเร็จ หรือว่า ถึงจะลำบากก็ลำบากไม่นาน เป็นแค่ช่วงๆ เพราะเขามีการเตรียมพร้อม ผิดกับเราซึ่งไม่ได้เตรียมอะไรเลย ใช้ใช้เวลาว่างเปล่ามาก ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย สำรองอะไรทุกอย่างนะฮะ ฉะนั้นเมื่อ คำว่าตายอย่างเสือหมายถึงอะไร เสือเนี่ยเมื่อมันมันมีปัญหาอยู่ในป่าเนี่ยนะ มันก็จะหาทางเลี่ยงหลบแหละ เลี่ยงหลบ เพื่อจะรักษาตัวมันที่ได้รับความบาดเจ็บ ความบาดเจ็บหรือโดนนายพรานยิงก็ดี ต่อสู้กันระหว่างสัตว์ ที่อยู่ในกลุ่มก็ดี มันก็จะหนี หนีเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพื่อเอาตัวรอดก่อน ฉะนั้นคนเรานี่ก็เหมือนกันครับ เมื่อเวลาเราถึงคราวลำบากเลือดตากระเด็น ตัวเราและครอบครัว ลูกเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งของเราให้กำลังใจเรา นะ ก็จะใช้ชีวิตแบบเสือคือเราบาดเจ็บขึ้นมาเดือดร้อนแต่ก็จะรู้กันในกลุ่ม ไม่ไม่ปริปากขอความช่วยเหลือใคร ผิดพลาดตรงไหนก็ให้แก้ไขซะ ให้เพิ่มความรักสามัคคีมากขึ้นไปขยันหมั่นเพียรขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะประสบความสำเร็จแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเพราะเสือเวลาบาดเจ็บเนี่ยเขาจะหนีเอาตัวรอดไปแอบไว้ในถ้ำอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง พวกตามล่าเนี่ยตามไม่ถึงเพราะไปแอบหมกไว้เลย เมื่อรอดออกมาตัวก็จะผอม เพราะอดอยาก ชีวิตคนก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ผมไปเปรียบเหมือนเสือนะไม่ใช่นะครับ ผมเปรียบลักษณะ ของการดำเนินชีวิต ว่าเวลาคนลำบากเนี่ย จะต้อง เอา สัญชาตญาณของเสือมาใช้กับเรา ดัดแปลงมาถึงจะไม่ได้เหมือนทีเดียวก็ ก็ยังเป็นเส้นทาง ที่จะช่วยให้เราเนี่ย รู้จัก แก้สถานการณ์นะฮะ ต่อเมื่อเรามีโอกาสขึ้นมาเนี่ย ฟื้นฟู หลังที่ประสบจากเหตุการณ์วิกฤตหลายๆอย่างเนี่ยเราก็จะมั่นคงเลยครับ ก็จะมีหลักขึ้นมีความคิดเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเหตุการณ์มันไม่มาถึงเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อม หรือเตรียมแล้วไม่พอที่จะรับมือ ผมก็เลยนำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่ว่า คำพังเพยที่กล่าวมาเนี่ย ถึงเพื่อนๆ ธรรมะออนไลน์ครับ สวัสดีครับ